คืนนี้มาตามล่าหนอนกับผมกันครับทุกคน ตอนกลางคืนแบบนี้หนอนออกหากินเยอะมากๆเลยนะครับ ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เรานะครับเจ้าของผักทุกคนต้องอย่าเพิ่งนอนนะครับ อย่าเพิ่งนอน เราจะต้องมาตามล่าหนอนกับผมในคืนนี้นะครับ ไปติดตามคลิปกันเลยครับ นี่คือบรรยากาศในตอนกลางคืนนะครับ บริเวณแปลงผักเคลของเราอ่าผมเจอแล้วครับทุกคน เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูชัดๆใกล้ๆอ่าเจอแล้วครับ ตัวแม่นะครับ นี่คือตัวแม่ตัวมันดาของพวกหนอนนะครับ จัดการเลยครับ หยิบมาแล้วก็ให้เขาไป <laughs> อยู่บนสวรรค์นะครับ เดี๋ยวเราไปตามหาลูกลูกของเจ้าเจ้าแม่หนอนตัวนี้กันนะครับ ยังไม่เจอหนอนครับทุกคน เจอศัตรูที่สำคัญอีกชนิดหนึ่งนั่นก็คือพวกหอยทากนั่นเอง หอยทากพวกนี้นะครับ ยิ่งถ้าหน้าฝนเนี่ยจะออกมาเยอะมากๆเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นหน้าร้อนจะน้อยหน่อย แต่ช่วงนี้ก็เริ่มมีแล้วนะครับ อากาศชื้นๆเย็นๆนะครับ กินได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงที่เราเริ่มปลูกใหม่ระยะต้นกล้าต้องระวังให้ดีนะครับหนึ่งคืนกินได้หลายต้นนะครับ เดี๋ยวผมขอจัดการ มันมีเมือกทุกคน เราจะต้องหาอะไรมาเขี่ย อ่ะ เดี๋ยวผมจับ จับบี้เลยทุกคน ไม่ได้ ปล่อยไว้ไม่ได้พวกนี้ ตอนกลางคืนแบบนี้นะครับ มันเป็นช่วงเวลาที่พวกหนอนออกหากินนะครับ ตั้งแต่ประมาณสักหกโมงเย็นจนกระทั่งถึงประมาณสักเที่ยงคืน มันจะออกหากิน ซึ่งหนอนนะครับที่หากินในเวลากลางคืนเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นหนอนตัวใหญ่ ผมกำลังมองหานะครับ จริงๆหนอนนะมีอยู่สองประเภท ก็คือหนอนตัวเล็กๆนะครับ จะ เขาเรียกว่าหนอนหนอนใยผักเนาะ จะชอบหากินตอนกลางวัน จะชอบเอ่อม้วนตัวมีเส้นใยอยู่ ที่ใบอ่อนพวกนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นหนอนตัวใหญ่ตัวแก่เนี่ยมักจะกินบริเวณใบล่าง ผมว่าผมเห็นตัวหนึ่งแล้ว ทุกคนเห็นไหม นะครับ มันจะเป็นหนอนตัวใหญ่แบบนี้เลยนะครับ คือตอนกลางวันน่ะหนอนประเภทนี้ชอบชอบฝังตัวอยู่ที่บริเวณน่าจะเป็นพวกดินนะครับ จะฝังตัวอยู่บริเวณใต้ดินพวกนี้นะครับ แล้วก็พอหัวค่ำเนี่ยก็จะขึ้นมากัดกินใบผักแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะซูมซูมให้ดูใกล้ๆเนาะ ปึ๊บ นี่ไง มาแล้ว เขาเรียกว่าหนอนหนังเหนียวนะครับ พวกนี้ แข็งแรงทนทานแล้วก็อึดมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะกำจัดหนอนพวกนี้เราจึงต้องฉีดพ่นเชื้อ บี ที นะครับ ซึ่งเป็นเชื้อแบคทีเรียที่จะกำจัดพวกหนอนพวกนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูชัดๆนะครับ มาจัดการเลย นี่นะครับทุกคน โอ้โห ดูมันอิ่มเลยครับ อ้วนเลยครับทุกคน ทุกคนดู ต้นนี้อาการหนักมากๆเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ เพราะว่าเวลาเราจะกำจัดหนอนด้วยวิธีชีววิธีเนี่ย ทางเลือกก็คือการใช้เชื้อ บี ที ซึ่งเชื้อ บี ที ก็ต้องฉีดพ่นในเวลาตอนเย็นเท่านั้น เพราะว่าเวลาเราฉีดพ่นตอนเย็นเนี่ยทุกคน พอเราเคลือบใบผักด้วยจุลินทรีย์พวกนี้นะครับ มันก็จะทำหน้าที่ในการให้พวกหนอนพวกนี้กินในตอนกลางคืนนะครับ จนกระทั่งถึงเช้านะครับ เพราะฉะนั้นหนอนพวกนี้มันจะหากินเวลากลางคืนก็จะได้รับเชื้อจุลินทรีย์พวกนี้เข้าไปในกระเพาะ ส่วน ช่วงเวลาการตุยนะครับ ใช้เวลาประมาณสักสามวันนะครับ มันจะไม่เห็นผลทันทีเหมือนกับพวก พวกเคมีนะครับจะใช้เวลานานหน่อย ทุกคนผมเห็นอีกตัวหนึ่งโอ้โห ตัวใหญ่เหมือนกัน เต็มเลยนะครับ คือ การปลูกผักอินทรีย์เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ การจัดการพวกหนอนพวกแมลงพวกนี้จะต้องเข้าใจวงจรชีวิตเขาแล้วก็ความชอบ เราจะต้องพยายามทำหลาย ๆ วิธีนะครับ มันไม่สามารถทำวิธีเดียวแล้วก็จัดการพวกนี้ได้ คือหนอนพวกนี้หาไม่ยากนะครับ เราต้องพยายามมองหาร่องรอยการทำลายนะครับ ซึ่งตอนกลางวันอ่ะหาไม่เจอหรอกครับแบบนี้มันจะเจอเฉพาะตอนกลางคืนเนาะ เวลาเราเจอร่องรอยแบบนี้เราก็หมายต้นต้นนี้ไว้มุมนี้ แล้วก็ตอนกลางคืนก็กลับมาจับแบบนี้นะครับ หนึ่งตัวนะครับสองตัวขนลุกเลยทุกคน สามตัวต้นเดียวนะครับสามตัว มากระจุกกันอยู่ตรงนี้นะครับสามตัว แล้วก็ต้นนี้นะ สี่ตัวทุกคน สี่ตัวผมผมผมเห็นอีกตัวหนึ่งละ ห้าตัว มุมนี้มุมเดียวนะครับทุกคน ห้าตัวตกไปละ ดูความอ้วนดูความใหญ่ทุกคน คือกลางวันก็ต้องเดินหานะครับกลางคืนก็ต้องเดินหาไม่งั้นเรียบร้อยหมดเลยครับผักผักของเรานะครับอุตส่าห์ดูแลมาตั้งดีตั้งตั้งนานนะครับเสร็จหนอนพวกนี้หมด ถ้าใครอยากได้จุลินทรีย์ บี ที นะครับเรามีจำหน่ายอยู่ที่ตะกร้าที่หน้าโปรไฟล์นะครับส่วนวิธีการใช้นะครับจะต้องแช่น้ำทิ้งไว้ประมาณสักสิบสองชั่วโมงนะครับอย่างน้อยสิบสองชั่วโมงหรือว่าประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ได้เพื่อให้เชื้อเขาสามารถที่จะตื่นแล้วก็มีประสิทธิภาพให้ได้ได้ได้ดีที่สุดเลยนะครับ แล้วก็ถ้าจะให้มีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้นนะครับให้เราเติมสารจับใบลงไปนะครับเพราะว่าสารจับใบจะทำให้จุลินทรีย์พวกนี้เกาะติดอยู่ที่ใบได้ดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็พวกหนอนเวลามากินในเวลากลางคืนแบบนี้ก็จะ ได้รับเชื้อเข้าไปทำลายระบบกระเพาะอาหาร ทุกคนเห็นไหม เห็นแล้วขนลุกไหมทุกคนเห็นแล้วขนลุกนะครับต้นนี้ต้นเดียวนะยอดนี้นะครับซึ่งมันก็มีร่องรอยการทำลายนะครับถ้าเราสังเกตเนี่ย เราสามารถจะมาดักพวกนี้ได้นะครับในตอนกลางคืนกลางวันมันก็จะนอนเนาะเวลาเราเดินดูแปลงผักนะครับหาหนอนนะครับดูตั้งแต่ด้านล่างนะครับด้านล่างก็ต้องดูอ่าด้านบนก็ต้องดูนะครับ เพราะว่าหนอนพวกนี้มันสามารถแฝงตัวอยู่ในใบผักได้หมดเลย อ่าทุกคนเห็นไหมแม่ผีเสื้อ ในการกำจัดนะครับพวกหนอนพวกแมลงพวกนี้ต้องอาศัยความขยันนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราปลูกแบบเกษตรอินทรีย์นะครับทั้งแมลงตัวเล็กๆอ่าเราจะใช้กับดักเกาเหนียวในการดักนะครับส่วนพวกหนอนเนี่ยเราจะต้องฉีดพ่นเชื้อ บี ที นะครับทุกสามวันพ่นแบบถี่หน่อยนะครับทุกคนอย่าอย่าเสียดายอย่าอย่ากลัวเสียเวลานะครับมันคุ้มเชื่อผมนะครับเพราะว่าจุลินทรีย์พวกนี้กว่าเขาจะทำงานนะครับใช้เวลาประมาณสามวันเพราะฉะนั้นเราต้องคอยเติมเชื้ออยู่ตลอดนะครับให้เจริญเติบโตอยู่ที่ใบผักให้ให้เขาเกาะติดอยู่ที่ใบผักนะครับ ตั๊กแตนพวกนี้ก็ร้ายทุกคนอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูตั๊กแตนตัวสีเขียวๆพวกนี้นะครับกินใบผักนะทุกคนเป็นเป็นประเภทแบบกินพืชนะครับเราต้องกำจัดเหมือนกันทุกคนตั๊กแตนพวกนี้ จึ๊บนี่มันกำลังมาวางไข่แล้วมากินผักของเรา ทุกคนดูผลลัพธ์ที่ผลได้คืนนี้นะครับทุกคนลองนับตัวได้ไหมผมว่าน่าจะมีประมาณเกือบสามสิบตัวนะทั้งตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่ ใครเคยมีประสบการณ์หาหนอนตอนกลางคืนเหมือนผมบ้างครับ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยแต่ผมเชื่อว่าวิธีนี้ได้ผลครับ ลดปริมาณหนอนได้เยอะเลยนะครับ ลองเอาไปทำกันดูนะครับทุกคน